สอนลูกอย่างไรให้มีความรับผิดชอบ สิ่งที่สำคัญที่พ่อแม่ควรปลูกฝังกับลูกเนี่ย ให้เขาได้มีระเบียบวินัยมากขึ้น ให้เขาได้รู้จักหน้าที่ของตัวเอง ต้องเริ่มตั้งแต่ลูกยังเล็กค่ะ จะสอนลูกยังไงให้เขารู้จักความรับผิดชอบ เราลองมาฟังกันค่ะ 1. มอบหมายหน้าที่ให้ลูก มอบหมายหน้าที่งานในบ้านให้ลูกได้ช่วยรับผิดชอบ ลูกเขาก็จะได้รู้จักช่วยเหลือตัวเอง แล้วก็เขาจะได้ช่วยแบ่งเบาภาระของพ่อแม่ได้ 2. พูดคำไหนต้องเป็นคำนั้น คำพูดของพ่อแม่ต้องเด็ดขาดนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยลูกจะไม่เชื่อฟัง พอลูกไม่ฟังเขาก็จะขาดวินัย ไม่มีระเบียบวินัย ไม่มีความรับผิดชอบ เมื่อตกลงกับลูกแล้วก็ต้องทำตามนั้น คือจะไม่มีการต่อรอง 3. อย่าช่วยลูกมากเกินไป การที่เราเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยช่วยลูกมากเกินไป ก็จะทำให้ลูกขาดทักษะในการช่วยเหลือตัวเอง เขาก็จะแก้ไขปัญหาเองไม่เป็น เวลาที่เขาเจอปัญหาเขาก็จะให้พ่อแม่เนี่ยช่วยอยู่ตลอดเวลาแทนที่เขาจะจัดการกับปัญหานั้นๆได้นะคะ 4. ปล่อยให้ลูกได้แก้ปัญหาด้วยตัวเอง การปล่อยให้ลูกได้เจอปัญหาบ้าง คือการที่เราเนี่ยสอนให้เขารู้จักพยายาม อดทนกับอุปสรรค เมื่อแก้ปัญหาเป็น ลูกก็จะรับฟังเหตุผลมากขึ้น เขาก็จะดูแลตัวเองได้ดีขึ้น แล้วตรงจุดนี้เขาเนี่ยก็จะเกิดความเห็นใจผู้อื่นด้วยเช่นกันค่ะ